ยุคพระไตรปิฎก มันตระมนเป็นของพราหมณ์ ธรรมะเป็นของพุทธศาสนาทีนี้มาสมัยอรรถกถา อรรถกถาเนี่ยพูดคร่าวๆก่อน อรรถกถาก็คือ คำอธิบายพระไตรปิฎก อธิบายพระไตรปิฎกนั่นแหละ ซึ่ง มีมาตั้งแต่สมัยพุทธกาลเพราะนั้น คำว่ายุคอรรถกถาเนี่ยมันเป็นคำที่ ไม่ชัดเจนเพราะว่าอรรถกถาเนี่ย คือบันทึกประมวล คำอธิบาย พระไตรปิฎกคำอธิบายพระไตรปิฎกตอนแรกยังไม่เลยรวมเป็นพระไตรปิฎกก็คือพุทธพจน์ คำตรัสของพระพุทธเจ้า นะพระพุทธเจ้า ตรัสแสดงธรรมวันนี้ ตอนเย็น เช่นเช่นว่ายกตัวอย่างตอนเย็นมีพระ มาประชุมกัน พระพุทธเจ้าเสด็จไป เออพบพระเหล่านั้น ตรัสว่าเธอทั้งหลายเนี่ยสนทนาอะไรกัน บอกเอาข้าพระองค์ได้ปรารภ ที่ พระองค์ได้ตรัสสอนเทศนาคนนั้นในวันเนี้ย เออมีคำเนี้ย ไม่เข้าใจ ทูลถามพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าก็ตรัสอธิบาย เนี่ย ส่วนที่พระสงสัยเรื่องที่พูดภายหลังอธิบายสิ่งที่พระองค์ได้ตรัสไปแล้วเนี่ย ทีละเล็กละน้อย อย่างเนี้ยพระก็ต้องจำไว้แล้วพระก็เอาไปบอกกันนะเอาไปอธิบายกันเพราะว่า พระสูตรต่างๆพระพุทธเจ้าเสด็จแสดงธรรมไปแล้วเนี่ยเขาก็ไปบอกกันพระต่อต่อไปไป ท่านใช้สาธยายเนี่ยเพราะต้องจำกันให้แม่นเพื่อจะจำที่พระพุทธเจ้าตรัสสอนเนี่ยไปให้พระองค์อื่นรู้ พระองค์อื่นก็จะได้เอาไปบอกต่อเพราะนั้นท่านจะต้องจำให้แม่น จึงต้องใช้วิธีสาธยายสวดกันให้แม่นเลย เช็คกันตรวจสอบกัน แล้วก็ เอาละบอกกันแต่ทีนี้เวลาไปเรียนไปสอนกันต่อเนี่ยบางทีก็สงสัย นะพระอาจารย์ก็เท่าที่มีความรู้มาก็รู้จักพุทธเจ้านะบางทีก็ดูว่าในพระสูตรเนี่ยที่ตรัสวันนี้ไอ้กงเนี้ยพุทธเจ้าได้ตรัสอธิบายข้อสงสัยจุดสำคัญให้ว่าอย่างนี้เนี่ย คำอธิบายแบบนี้เรียกว่าอรรถกถา แล้วก็ไม่เฉพาะพุทธเจ้าอธิบายพุทธเจ้าอธิบายก็คงมีก็รวมแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งเท่านั้น นี้พระสารีบุตรพระโมคคัลลานะพระมหากัสสปะอะไรเป็นต้นก็อธิบายแก่ลูกศิษย์อีกก็รวมคำอธิบายอย่างนี้กันมากันมา จนกระทั่ง จบพุทธกาลแล้วทีนี้ก็เอาละ ก็ประมวลนะในสังคายนาเขาก็ประมวลอรรถกถาด้วย แล้วก็จำกันต่อมาแล้วก็รักษากันมาคำอธิบายของอรรถกถาเนี่ย เพิ่มมากขึ้นไม่เหมือนพระไตรปิฎก พระไตรปิฎกนั้นเป็นพุทธพจน์ มุ่งที่แค่นั้นก็จบแค่พุทธกาลแค่สังคายนาปิดรายการแต่ว่าอรรถกถานี่สะสม บันทึกคำอธิบายของอาจารย์ต่อๆมาที่สอนลูกศิษย์เรื่อยหลังพุทธกาลสอนก็ บันทึกเรื่อยไม่ใช่บันทึกเฉพาะคำสอนนะ นะ บันทึกเรื่องราวเหตุการณ์อะไรต่ออะไรที่เกิดขึ้นใน ระหว่างเวลานั้นมาเรื่อยไปเลย ทีนี้ ต่อมาพระพระเจ้าอโศกเนี่ย ทรงส่ง พระ เถระไปประกาศพระศาสนา ในสายต่างๆเนี่ย ในสมัยของพระองค์ที่พุทธศาสนารุ่งเรือง ก็ ส่งไปสายหนึ่งก็พระโอรสคือพระมหินทเถระ นำพุทธศาสนาไป ลังกาทวีปพศสองร้อยเศษ เอาตีซะว่าสองร้อยยี่สิบกว่าสองร้อยอยู่ระหว่างนั้นไปถึงสองร้อยห้าสิบ นี่เป็นสมัยที่ส่งภาษาวกออกไปประกาศพระศาสนาพระมหินทเถระก็ไปลังกาทวีป พอไปลังกาทวีปก็ นำเอาพระไตรปิฎกไปแน่นอนเมื่อนำพุทธศาสนาไปก็คือนำพระไตรปิฎก พร้อมกับนำพระไตรปิฎกก็คำอธิบายก็คืออรรถกถาไปด้วย ทีนี้นำไปเนี่ยเป็นภาษาบาลี พระไตรปิฎกนั้นต้องสวดตามเดิม ต้องรักษาไว้ให้คงที่เปลี่ยนอะไรไม่ได้ทั้งนั้น แต่อรรถกถานี่เป็นคำอธิบาย ก็รักษาไปเอาไปแล้วก็ไปบอกไปแจ้งแล้วไปช่วยกันอธิบายต่อคำอธิบายในลังกาเองก็เพิ่ม ก็บันทึกเพิ่มขึ้นแต่ทีนี้ เวลาอธิบายที่ก่อนนั้นใช้ภาษาสิงหล ภาษาชาวเกาะ ตามพระปัน ตามพระปันนิทวีปทวีปลังกาและศรีลังกาเขาใช้ภาษา ท้องถิ่นสิงหล เขาก็ต้องอธิบายกับลูกศิษย์เป็นภาษาสิงหล ก็รักษาพระไตรปิฎกเป็นภาษาบาลีอย่างเดียว อรรถกถานั้นก็กลายเป็นว่าไปไปก็กลายเป็นภาษาสิงหลหมด เอาแล้วนะ เพราะว่าอาจารย์ในที่นั้นก็ ไปอธิบายต่อเพิ่มเติมคำอธิบายแล้วก็มีเหตุการณ์เรื่องราวในลังกา ก็เอาบันทึกใส่เข้าไปเอามาประกอบการอธิบายด้วย จะพวกทมิฬจาก ใต้อินเดียเนี่ยยกทัพไปตีเกาะลังการบกันชนะแพ้อะไรก็บันทึกเข้าอรรถกถาไปด้วยอรรถกถาก็กลายเป็นมีพงศาวดารมีประวัติศาสตร์ประเทศสิงหลลังกาไปด้วยนะ เยอะแยะไปหมดเลยแล้วก็มีเรื่องเกิดภัยอันตรายเกิดย้ายเมืองหลวงมีการอด ฉาตกภัย ทุพพิกภัยพระอดอยากทำไงอยู่กันได้รักษาพระธรรมวินัยยังไงเนี้ยเนี่ย ก็เลยอยู่ในอรรถกถาอรรถกถาก็เป็นคำ ที่เป็นภาษาสิงหลหมด แล้วก็มีเรื่องราวต่างๆมากนั้นมีตั้งแต่คำอธิบายที่เป็นพุทธพจน์ ของพระพุทธเจ้าของพระสาวกทั้งหลายเรื่องคำอธิบายของพระจนกระทั่งถึงพระลังกาเองแล้วก็จนกระทั่งมีเรื่องราวประวัติศาสตร์พงศาวดารลังกาเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องเข้าใจว่านี่คืออรรถกถา ต่างกับพระไตรปิฎกเยอะ ทีนี้ ต่อมาพุทธศาสนาใน ชมพูทวีปคืออินเดียเสื่อมแทบจะหมดเลย ในราวพศ เก้าร้อยเศษ พุทธศาสนาแทบหมดแล้วทีนี้มี พระเถระใน ชมพูทวีปเป็นห่วง แล้วตอนนั้นเหลือแต่พระไตรปิฎกอรรถกถาไม่มีแล้วจะทำไงจะเรียนกันก็ไม่มีคำอธิบาย ก็เลยมีพระองค์หนึ่ง เป็นคนเก่งมาก สติปัญญาดีแล้วก็เรียนบาลีอะไรต่ออะไรชำนาญพระอาจารย์ก็เลยมอบหมาย บอกเนี่ยท่าน ชื่อพุทธโคตร พระพุทธโคตรเนี่ย เก่งมากเลยก็ยังหนุ่ม พระอาจารย์ก็เลยเนี่ยเธอไป เกาะลังกานะ ไปเอาอรรถกถาที่นั่นมา แล้วเอามาให้พวกอินเดีย ชมพูทวีปจะได้เรียนพระไตรปิฎกได้ เออพระพุทธโคตรก็เลยเดินทางจาก ชมพูทวีป แล้วก็ไปที่เกาะลังกาแล้วก็ไปขอ เรียน เออก็ไปขอแปลเนี่ยไปขอแปลอรรถกถา ทั้งหลายเนี่ยกลับเป็นภาษาบาลี นะนี่เอาแล้วนะเป็นอันว่า อรรถกถาตอนนี้เป็นภาษาสิงหลหมดแล้ว ต้องไปแปลกลับเป็นภาษาบาลี แล้วก็แปลในพศ เก้าร้อยเศษ ก็ตีซะว่ากว่าจะเสร็จก็เกือบพศหนึ่งพัน แล้ว พระพุทธโคตรองค์เนี้ยแปลเสร็จก็เดินทางนำเอาอรรถกถาที่แปลเป็นภาษาบาลีเนี่ยกลับไปชมพูทวีป แล้วก็มีพระองค์อื่นก็เลยมาทำแบบ พระพุทธโคตรเนี่ย ก็พากันแปล อรรถกถาที่เป็นภาษาสิงหลเนี่ยกลับเป็นภาษาบาลีด้วยก็เลยได้คัมภีร์ ครบหมดพระพุทธโฆษแปลไม่ครบเป็นอันว่าเราก็เกิดมีอรรถกถาขึ้นเป็นภาษาบาลี เนี่ยชัดไหมว่า แปลจากภาษาสิงหลกลับมานะ ก็เป็นภาษาบาลีแล้วเราก็รู้ลักษณะเนื้อหาของอรรถกถาว่าเป็นยังไง